ทั่วโลกปัจจุบันเรื่องการเรียนออนไลน์นั้นเป็นเรื่องปกติแล้ว วันนี้ประเทศไทยถึงจุดเปลี่ยนแล้วครับมหาวิทยาลัยกำลังเผชิญภัยไวรัสโควิด เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือโอกาสดีที่สุดที่เราจะเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนในห้องเรียนธรรมดาเป็นเรียนออนไลน์แบบนี้สักทีนะครับไม่ฉะนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถแข่งขันได้ แต่การเรียนออนไลน์นั้นมันต้องมีความพร้อมอะไรบ้างล่ะครับ อันดับแรกก็คืออาจารย์ผู้สอนขอให้เพียงเปิดใจเท่านั้นเองในการเรียนรู้ใครก็สามารถที่จะเป็นอาจารย์สอนเรียนออนไลน์ได้ การเรียนออนไลน์เทคโนโลยีง่ายกว่าที่คิดครับ ทั้งค่าย Google ทั้งค่าย Microsoft และยังมีอีกหลายซอฟต์แวร์ที่ใช้งานง่ายๆ ซึ่งเรื่องนี้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังพร้อมให้คำแนะนำตลอดเวลานะครับ รวมทั้งที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย เราตั้งศูนย์ ซี ยู พี ที ยู เอส ถ้าเกิดว่าอาจารย์ท่านไหนต้องการความช่วยเหลือติดต่อมาได้เลย นอกเหนือจากระบบคอมพิวเตอร์ก็คือเรื่องของวินัยของเรา ถ้าเกิดอาจารย์นัด สิบโมงเช้าทุกคนก็ต้องมาพร้อมอยู่ที่หน้าจอ ไม่ฉะนั้นแล้วต่อให้ระบบเทคโนโลยีจะดีวิเศษแค่ไหน มันแพ้คนนั่นแหละครับที่มีวินัย แต่ถ้าเกิดคนตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการเรียนแล้วขยันแล้ว เรื่องระบบการเรียนออนไลน์ปัจจุบันสามารถสนับสนุนการเรียนรู้ได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำในวิกฤตโควิด น้องๆไม่สามารถมาเรียนรวมกันแบบเดิมได้แล้วต่างคนก็ต้องแยกย้ายกันไปเรียนที่บ้านผู้ปกครองครับ อย่าลืมดูแลกวดขันน้องๆด้วยอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ใช่นอนตื่นสาย หรือไม่ใช่ก็วันๆเล่นเกม ดูทีวี ต้องเรียนต้องอ่านหนังสือ ผู้ปกครองนะครับ ช่วยดูแลลูกๆ ให้ขยันเหมือนเดิม หรือขยันยิ่งกว่าเดิม ในยุคที่เราต้องต่อสู้กับไวรัสโควิดนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ